สวัสดีค่ะมาตามสัญญาเลยค่ะ ได้บอกเอาไว้เมื่อปลายคลิปที่แล้วแล้วว่าคลิปนี้จะมาบอกวิธีการเก็บรักษาหอยแครงให้อยู่ได้หลาย ๆ วัน โดยปกติแล้วค่ะ คนส่วนใหญ่นะเมื่อซื้อหอยแครงมาก็จะรับประทานให้หมดภายในวันใช่ไหมคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ เราซื้อมาเยอะ ๆ อย่างเช่นแม่ค้าอย่างแอ้เนี่ย เวลาซื้อหอยแครงมาทีสามโลห้าโลมันใช้ไม่หมดหรือขายไม่หมดภายในวันเดียวค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะก็มาบอกวิธีสำหรับแม่ค้าหรือว่าคนที่สนใจอยากจะเก็บหอยแครงเอาไว้ได้หลาย ๆ วันนะ โดยที่ไม่ให้มันเน่าคาถุงนะคะคุณผู้ชม อันดับแรกนะคะ ให้เริ่มด้วยการล้างหอยให้สะอาดค่ะ ให้ขาวแบบนี้เลยนะ วิธีการล้างหอยให้ขาวนะ ให้สะอาดแบบนี้นะแอทำคลิปเอาไว้แล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ทางด้านบนอีกทีถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ หนึ่งถึงสาม วันแรกเราจะเอาใส่ไว้ในถังค่ะ ถังน้ำแข็ง โดยปกติแล้วแม่ค้าอย่างเราก็ต้องมีถังน้ำแข็งเอาไว้แช่ของสดอยู่แล้วเนาะ ให้ใช้ถังน้ำแข็งที่เราแช่ของสดนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ เกลี่ยพื้นผิวของน้ำแข็งเนี่ยให้เรียบนะคะ วางตะกร้าหนึ่งใบลงไป จากนั้นนะคะ ก็เทหอย เทหอยที่เราล้างแล้วอ่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรใดๆทั้งสิ้นบนนี้ในนี้นะคะ ปล่อยไว้แบบนี้เลย หอยแครงของเราจะอยู่ในถังนี้ได้ถึงสามวันค่ะ แค่สามวันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะ หลังจากนั้นนะยังขายหอยไม่หมด วันที่สี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังขายหอยไม่หมดนะคะ วันที่สี่นะคะ ให้เปลี่ยนที่เก็บค่ะ นำถุงพลาสติกมาหนึ่งใบนะ เป็นถุงเย็นนะคะคุณผู้ชม จากนั้นค่ะ เทหอยลงไปในถุง ผูกปากถุงให้สนิทเลย ถ้าถุงหูหิ้วอ่ะแค่มัดเฉยๆไม่สนิทนะคะคุณผู้ชมคะ ให้เอายางวงเนี่ย เอายางเนี่ยมารัดเลยแบบนี้นะคะ ห้ามแช่ฟรีซในตู้เย็นเด็ดขาด เนื่องจากว่าเนื้อข้างในเขาจะหดเหี่ยวหายไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะ วิธีการเดียวที่จะเก็บได้ก็คือ ฝังเลยค่ะ ฝังให้มิด ฝังให้มิดแบบนี้เลยนะคะ อยู่ได้ถึงสิบวันค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้เนี่ยประสบการณ์ตรง คิดค้นทำเอง ก่อนหน้าจะได้ก่อนหน้าจะได้ความรู้นี้นะ คือทิ้งมาเป็นสุสานหอยมาก คือทิ้งเป็นกุลุตแล้วค่ะคุณผู้ชม แบบนี้หอยแครงตายนะคะคุณผู้ชม แต่สามารถอยู่ได้ถึงสิบวันค่ะ แน่นอนค่ะ รับประกันเลยนะคะสิบวันโดยที่ไม่เหม็นไม่เน่าด้วย
ก็เชื่อว่าคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ จะต้องเคยเจอปัญหาซื้อหอยมาเก็บไว้แล้วก็หอยเน่าแล้วก็ทิ้งไปเยอะมากมายแล้วนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับกับคุณแม่บ้านนะคะ หรือว่าแม่ค้า หัวอกแม่ค้านะเข้าใจดีนะคะคุณผู้ชมคะแอร์ก็เป็นการที่เราเก็บรักษาวัตถุดิบของเราไว้ได้นานที่สุดก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนในการค้าขายของเรานะคะเสร็จภารกิจแล้วค่ะ วันนี้แอร์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปวิดีโอนะคะ ก็ได้โปรดกดติดตามเอาไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะได้เจอกันอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้แอร์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ